ผมไปดูแปะซะมาแปะซะบอกหมูเด้งโดนสะกด โดนสะกดรอยตามครับ จัดหนักเลยครับ ผมไปดูหมูแปะซะมาแปะซะบอกหมูเด้งโดนสะกดรอยตามครับ โดนสะกดรอยตาม สะกดรอยตามทำไมอะ ฮะ หมูเด้งโดนสะกดรอยตาม คำถามคือสะกดรอยตามทำไมอะนะหรือตอนนี้นะครับเขาคิดว่า หมูเด้งเนี่ยนะครับไปพบอาจารย์ปานเทพเหรอ เขาถึงได้สะกดรอยตามหมูเด้งว่าหมูเด้งจะไปไหนอะไรไปไงไปพบอาจารย์ปานเทพอีกหรือเปล่าหรือยังไงหรือยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า กำลังร้อนตัวกันแล้วสิกำลังดิ้นแล้วสิ กำลังอยู่ไม่สุขแล้วสิ หุย FC หมูเด้งตามหรือเปล่าหรือ FC หมูเด้งเป็นคนตาม คืออย่างนี้ครับ ถ้ามีการตามจริงอะไรจริงนะผมบอกเลยถ้ามีสมมตินะครับ เราไม่รู้นะครับว่ามีการตามจริงหรือเปล่า แต่สมมุตินะครับ ถ้ามีการตามจริงอะไรจริง ครับมีการตามจริงอะไรจริงเนี่ย จะตามทำไม ตามเพื่ออะไรตามเพื่อวัตถุประสงค์อะไร นะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในคดีนี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ย นะครับ ทำไม ไม่ได้ตรวจสอบในหลาย ๆ ประเด็น นะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือของคนบนเรือ ทั้งหมดเนี่ย ที่เหลืออยู่5คน6คนทั้งน้องแตงโมแต่ทำไมรู้สึกเหมือนตรวจสอบโทรศัพท์เนี่ย ของจำเลยที่3คือกติกคนเดียวแซนปอจ๊อบโรเบิร์ตมีการตรวจสอบโทรศัพท์หรือเปล่า ก็เลยขึ้นให้การแบบนั้นเหรอครับโดนสะกดรอยตาม ก็เลยขึ้นให้การแบบนั้นเหรอครับโดนสะกดรอยตาม <laughs> คือผมไม่แน่ใจอะ ว่าทำไมนะครับอันนี้ผมก็ยังแปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงให้การแบบนั้นทั้งที่จริงๆแล้ว เขาสามารถที่จะ ให้การเรื่องของอุปนิสัยนะครับ อุปนิสัยของน้องเนี่ย นะครับอุปนิสัยของน้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สมมุตินะครับอุปนิสัยของน้องเป็นแบบนี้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  ซึ่งแน่นอนครับเมื่ออุปนิสัยของน้องเป็นแบบนี้เขาก็ต้องถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเชื่อไหมว่าสถานการณ์แบบนั้นน่ะน้องแตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือได้น้องแตงโมจะนั่งไปปัสสาวะท้ายเรือได้ ถ้าเขาไม่ได้ถาม ผมก็อยากจะถามว่า ฝ่ายโจทก์เนี่ย หรือ ทนายโจทก์ร่วมเนี่ย ถามค้านหรือเปล่าซักค้านหรือเปล่า ถามเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับอุปนิสัยนะครับอุปนิสัยเอง เนี่ยนะครับ แบบนั้นแต่ไม่ใช่บอกว่าจะทำได้ทุกอย่าง แปะซะบอกรอพี่เอกขึ้น TikTok อยู่ครับ แปะซะบอกรอพี่เอกขึ้น TikTok อยู่ครับพี่เอกขึ้น TikTok ไม่ได้ครับ พี่เอกขึ้น TikTok ไม่ได้ครับโดนไป7 วันครับนะครับโดนไป7 วัน ขึ้นไม่ได้ครับขึ้น TikTok ไม่ได้ครับโดนไป7 วันแล้ว นะกลัวเหมือนกันเนี่ยโดนบ่อยๆเนี่ยกลัวช่องจะปลิวเหมือนกันเนี่ย นะ คือมันมีความผิดปกติในการทำคดีเนี่ยพอเรามาดูนะครับหลังจากที่ คำพิพากษาออกมาเนี่ยพอเรามาเห็นข้อมูลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเราแบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ หมูเด้งน่าจะทำให้การได้ดีกว่านี้เหมือนตอนให้ออกหน้าสื่อนะครับแต่ดันกลับกันก็นั่นแหละครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจคือตอนที่คุณอยู่หน้าสื่อคุณบอกปุ๊บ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 แบบนี้หมดเลยบอกฉับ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 เป็นงี้หมดเลยแต่เวลาคุณให้การบนชั้นศาลน่ะกับที่คุณพูดที่สื่อเนี่ยมันคนละเรื่องคนละอย่างกันเลย นะครับทำไมคุณไม่พูดเหมือนกันทำไมคุณไม่พูดให้เหมือนกันอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสงสัยสวัสดีพี่เอกนักรบคนรอดูทุกวันเกี่ยวกับน้องแตงโมค่ะพี่เอกขอบคุณครับยินดีครับผมว่าอ้างมากฝ่าเพราะทุกคนตอบไปในทิศทางเดียวกันหมด ก็ตัดคลิปไปลง TikTok ก็พอไม่ต้องไลฟ์สดช่องจะได้ไม่ปลิวโอเคไหมคะครับผมก็คือตอนเนี้ยตัดคลิปเอาไปลงไว้อยู่แล้วที่ช่อง TikTok อะนะครับ ดูจากภูเก็ตครับผมดูจากภูเก็ตครับ สงสัยเรื่องประเด็นไหนสงสัยตรงไหนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลังจากที่ออกมาทุกคนเนี่ยก็คงจะติดตามกันเนี่ยทุกคนอยากคุยประเด็นไหนอีกอยากคุยเรื่องไหนอีกแต่ย้ำนะครับว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือว่าต้องช่วยกันหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมตรงไหนหรือเปล่าประเด็นไหนหรือเปล่าเรื่องไหนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าสมมตินะครับ DSI สามารถเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมได้หรือทำพยานหลักฐานเท็จสร้างข้อมูลเท็จทำสำนวนเท็จได้ คดีน้องแตงโมมันจะเป็นคดีใหม่และสิ่งที่ผมเดาเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับ ฆาตกรรมอำพราง นะเกี่ยวกับฆาตกรรมอำพราง55ช่องตอละเอียดอ่อนมากค่ะใช่ครับ ก็นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ไอ้คดีที่ว่าอยู่ในศาลจังหวัดนนท์คดีประมาทจะรื้อไหมไม่รื้อไม่สนใจอยู่แล้วคดีนั้นคดีประมาทไปรื้อทำไมไปรื้อเพื่ออะไร รื้อมายังไงก็ได้แค่ประมาทนะ หรือยังไงก็ได้แค่ประมาทถูกต้องไหม แล้วประมาท2คนแรกยังไงก็พ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าโทษรอลงอาญาเนี่ยพ้นไปแล้ว นะโทษรอลงอาญา2คนนะปอกับโรเบิร์ตน่าจะพ้นแล้ว ถูกต้องไหมอีก3คนถ้าโดนแค่ประมาทก็ไม่กี่ปีไปเอาทำไม คดีประมาทนี่เอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนี่ดีกว่าสะใจฝ่าเยอะมันฝ่าเยอะหลังจากนั้นพ่วงด้วยอะไรครับพ่วงด้วยฆาตกรรมอำพรางอีกรอบนึงโอ้โหอันนี้ละมัน อันนี้ละมัน ของเก่าจบไปของใหม่กำลังมาหนักแน่ของเก่าจบไปของใหม่กำลังมาหนักแน่แล้วของใหม่มาบอกได้เลยครับว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ พี่เอกชวนแปะซะมาไร้ที่นี่สิครับ พี่เอกชวนแปะซะมาไลฟ์ที่นี่ดิผมว่าน่าจะยาก น่าจะยาก อันเนี้ยเราต้องคุยกันตรงๆนะครับคุณเอ็มอะไรเนี่ยนะครับคุณเอ็มคืออย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับอย่างผมเองอ่ะนะครับเป็นยูทูบเบอร์ถูกต้องไหมเต็มตัว TikToker แต่แปะซะเนี่ยนะครับเขาไลฟ์สดเนี่ย เขาไลฟ์สดเนี่ยเขาไม่ได้ แปะซะ ไลฟ์สดเพื่อความบันเทิง นะครับเพื่อความบันเทิงแปะซะเนี่ยไลฟ์สดเพื่อความบันเทิงหรือง่ายๆผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์แต่แปะซะเนี่ยเป็น VJ เนี่ย เวลาขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องสนุกสนานกันเองคุยกันนะเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนส่งของฝันให้เพื่อให้การ PK เพื่อให้ได้ของฝันพวกอะไรพวกนี้อันนั้นคือสิ่งที่เขาทำ นะแต่ผมเองเนี่ยผมไลฟ์ตรงจุดไหนก็ได้เหตุผลเพราะว่า ผมไม่ได้สนใจว่าวันนี้ไลฟ์ที่นี่แล้วจะต้องมีคนส่งของฝันให้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ ผมไม่ได้นี่ตรงนั้น มันเลยมีความแตกต่างเราต้องเข้าใจ เราก็ต้องใจการเล่นนะครับแล้วก็แป๊ะซะเนี่ยก็คือแน่นอนครับเวลาแป๊ะซะเขาคุยเนี่ยเขาก็คุยรายละเอียดคร่าวๆสมมติคุยเรื่องน้องแตงโมเขาอัปเดตคร่าวๆไม่เหมือนผมเนี่ยอัปเดตเรื่องข่าวผมก็อัปเดตอย่างเดียวนะครับข่าวตลอดเนี่ยแต่แป๊ะซะเขาจะเป็นสายบันเทิงมากกว่านะครับ PK กันสนุกสนานคุยกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเขาจะมาไลฟ์อยู่ YouTube ไม่ได้เพราะถ้าเขาไลฟ์ YouTube เมื่อไหร่ปุ๊บ รายได้เขาจะหายไปทันที รายได้ในช่อง TikTok เขาจะหายไปทันที อ๋อเข้าใจแล้วครับครับผม <laughs> นี่แหละครับแต่ของผมเนี่ยคือของผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยสามารถที่จะไลฟ์ใน TikTok ก็ได้ไลฟ์ใน YouTube ก็ได้ไลฟ์ในเฟซก็ได้นะขอเพียงแค่เดียวขอให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่เข้าไปฟังอัปเดตได้อะไรได้แต่ว่าผม TikTok เนี่ยปัญหามันก็คือว่า เวลาผมไลฟ์เนี่ย พูดคำว่าตายก็ไม่ได้ ต้องพูดคำว่าตุยอย่างเงี้ย ผมเข้าใจอารมณ์ของแปะสะละชีวิตผิดหวังกับเพื่อนที่หักหลังอย่างมากใช่นะครับสมมุตินะครับพูดคำว่าตายก็ต้องพูดคำว่าตุย คำว่าศพก็พูดไม่ได้ต้องพูดสพอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมคำว่าศพก็พูดไม่ได้ตายก็พูดไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างจะเปิดภาพโชว์ให้ดูนะลักษณะ ชวนอะไรก็ไม่ได้อีกนะ มันเยอะไปหมด ผมย้อนไปที่รูป ที่พี่เอกเอาลงให้ดูที่เก็บเรือนั้นมันใช่ที่เก็บหลักฐานใช่ไหมไม่มีที่เก็บดีๆแล้วเหรอครับฮิปโปแน่นอนที่เข้าบ้าน อาจารย์ประเทศใช่ไหมคะผมคิดว่าเป็นฮิปโปครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ของผมเองนะผมวิเคราะห์ของผมเองนะว่าน่าจะเป็นฮิปโปครับ อันนี้ใช่ไหมครับคุณบอสที่ว่าที่เก็บเรือ ใช่ไหม อันนี้ป่ะ ที่บอกว่าเป็นที่เก็บเรือ ใช่ไหม ใช่นี้ไหม ใช่พี่ก็นั่นแหละครับอันเนี้ยคือสถานที่เก็บเรือมันน่าเกลียดไหมล่ะ ผมบอกเลยน่าเกลียดสุดๆนะครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมีจริง นอกศาลาว่าอย่างนะครับนอกศาลว่าอย่างในศาลว่าอย่างนอกศาลว่าอย่าง คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย สิ่งที่ผมบอกเลยว่าสุดท้ายแล้ว การไม่เก็บเรือเนี้ยโดนแค่อะไรป่ะ โดนแค่วินัย ตักเตือน ผมถามว่า วันเนี้ยคุณเอาหลักฐานเอา สถานที่เกิดเหตุ ซึ่งคุณต้องเก็บรักษาสถานที่เกิดเหตุดีเพราะมันเป็นเรือลำเนี้ย แล้วคิดดูนะครับคุณตรวจ26ตรวจรอบ27ตรวจรอบ28ตรวจรอบหนึ่งวันที่1มีนาตรวจอีกรอบหนึ่ง นะแล้วคุณก็เอาเรือลำเนี้ยไปตากแดดตากฝนตากลมเอาไว้ แล้ววันนี้สมมติถ้าจะมีการตรวจใหม่มันจะตรวจได้อะไรผมถึงได้บอกไงว่าเรือตอนเนี้ยนะครับที่ DSI แหละที่มีคนถามผมว่าเอ๊ะ DSI อ่ะ เรือลำเนี้ย นะครับ เอามาตรวจอีกหรือเปล่าผมบอกไม่ต้องตรวจหรอกดูสภาพมันดิ ก็เหมือนกันเรือเสีย AI ที่ขายไป 3-4 ทอดแล้วเอามาตรวจ ผมก็ว่าดูดิ สภาพ ฮิปโป ทำไรติดต่อแตงโมเหรอครับนะครับที่เก็บหลักฐานทุกอย่างมันต้องรัดกุมมากกว่านี้ใช่ ฮิปโปไปทำอะไรติดต่อ ผิดต่อโมเหรอพี่เอกคืออย่างนี้ครับ ถามว่าเขาทำอะไรผิดต่อโมหรือเปล่านะครับก็คือว่าตัวคือ เพื่อนนะครับคุณฮิปโปเนี่ย ไปให้การในข้างในชั้นศาล นะครับไปให้การข้างในชั้นศาล บอกว่าเชื่อว่าน้องแตงโมไปฉี่ท้ายเรือคือสรุปแบบเนี้ย คือสรุปง่ายๆเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน้องแตงโม ไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้น เดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ว่าเขาให้การแบบไหน เพื่อให้ชัดเจนไปเลย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง เนี่ยนะครับ พยานนะครับเป็นพยานฝ่ายโจทก์นะครับนาย จุดๆนะ ผู้ดูแลเรื่องงานให้แก่ผู้ตาย เบิกความตอบพยทนายจำเลยที่หนึ่ง ถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถ ปัสสาวะได้ เห็นว่าบุคคลดังกล่าวนะครับ เห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตายมีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่าผู้ตายกล้าไปปัสสาวะท้ายเรือ นึกออกปะ คือ คนเนี้ย ฮิปเนี่ย เขาบอกเขาเป็นผู้ดูแลเรื่องงานให้กับผู้ตายนะครับเขาเบิกความตอบทนายจำเลยที่1นะถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถปัสสาวะได้ อย่าลืมนะครับขึ้นศาลตำรวจอัยการต้องคัดพยานที่ให้การไปในทางเดียวกันก่อนที่จะเบิกความหน้าบัลลังก์ผมจึงไม่เชื่อว่าโดนลวงเพื่อให้ตอบในทิศทางนั้นคนที่เป็นเพื่อนแท้กับเขานะครับ ดีพี่อ่านเลยเคลียร์ทุกประเด็นจะได้เข้าใจนะครับจะต้องมีการซักซ้อมก่อนด้วยซ้ำ แล้วประเด็นเนี่ย ประเด็นของคนนี้เลย ที่ถามคือ ถามว่าชุดนะน้องแตงโมใส่ชุดนั้นนะสามารถปัสสาวะได้ไหม คำตอบคือปัสสาวะได้ คำตอบคือ ปัสสาวะได้ ฟังดีๆนะครับแต่ละคนเลยนะครับได้ความจากผู้ที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้ตายอาทิเช่นนะนางสาวที เราคงจะรู้ว่าทีอะไรเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานรู้จักกับผู้ตายมาเป็นเวลา7 ปี ผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขี้อายนิสัยคล้ายผู้ชายและกล้าแสดงออกพยานเคยเห็นผู้ตายเซลฟี่ตัวเองขณะที่เข้าห้องน้ำพยานเห็นว่าเป็นนิสัยส่วนตัวของผู้ตายพยานรู้จักผู้ตายและรู้จักอุปนิสัยของผู้ตายพยานเชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือจริง เชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือจริง คนนี้คือคน ที่ชื่อว่าทีโบที นะครับและมีนะครับนางสาวเอเนี่ยนางสาวเอเนี่ยนะพยานโจทก์และพยานโจทก์ร่วมเบิกความนะตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานเนี่ยรู้จักผู้ตายมาเป็นระยะเวลา5 ปีผู้ตายเนี่ยเป็นคนสนุกสนาน กล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงในสิ่งที่บุคคลอื่นไม่กล้าทำ นอกจากนี้ยังมีนางสาวนับอันเนี้ย นางสาวนะครับถอฐานนะแต่นามสกุลเดียวกับจำเลยที่3คือนามสกุลเดียวกับกติก นามสกุลเดียวกันเลยนะซึ่งมีหน้าที่ ดูแลบ้านให้กับผู้ตายเบิกความตอบจำเลยทนายจำเลยที่หนึ่งว่า ถามค้านว่า พยานดูแลผู้ตายมาเป็นเวลา5 ปีผู้ตายเนี่ยมีนิสัยคล้ายผู้ชายกล้าเสี่ยงเช่น กล้าที่จะโหนรถสองแถว ที่คนอื่นอาจไม่กล้าเสี่ยงผู้ตายมีนิสัยก็ไม่ขี้อายเหมือนกันเช่นขณะที่ผู้ตายทำกิจธุระอยู่ในห้องน้ำผู้ตายเรียกพยานเข้าไปในห้องน้ำโดยไม่ได้อายพยานเคยเห็นผู้ตายปัสสาวะ โดยไม่มีการถอดชุด ทั้งที่อยู่ในบ้านและอยู่นอกบ้านเช่นท้ายรถขณะอยู่ในตลาดนัดเปิดท้าย ของที่จอดรถในตลาดนัด ซึ่งเป็นอุปนิสัยปกติของผู้ตาย โดยพยานให้การในชั้นสอบสวนตามเอกสารหมายจอจานเนี่ย160ว่าผู้ตายกล้าจะเดินไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือโดยพยานเชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือตั้งแต่เพื่อนของพยานที่ชื่อออ่างเนี่ยโทรมาแจ้งให้พยานทราบ เหตุที่เกิดขึ้นและเบิกความตอบทนายจำเลยที่3ถามค้านว่าผู้ตายมีนิสัยคล้ายผู้ชายกล้าแสดงออกมีลักษณะลุยๆทั้งได้ความจากนายบอใบไม้ เนี่ยคนรักของผู้ตาย นายบอใบไม้เนี่ยเป็นคนรักของผู้ตายก็คือเป็นคนรักของน้องแตงโมเนี่ยและคบหากับผู้ตายก่อนเกิดเหตุประมาณ2ปี เบิกความตอบทนายจำเลยที่2ถามค้านว่าผู้ตายมีนิสัยมีความมั่นใจในตัวเองและชอบทำอะไรด้วยตนเองผู้ตายเคยไปปัสสาวะบริเวณข้างทางเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีห้องน้ำแต่เป็นช่วงเวลากลางคืน โดยมีพยานยืนอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ผู้ตายปัสสาวะและขณะนั้นผู้ตายสวมกางเกง มีนายนับฉันเนี่ยหรือหมูเด้งเนี่ย ผู้ดูแลเรื่องงานให้แก่ผู้ตายเบิกความตอบทนายจำเลยที่1ถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถปัสสาวะได้ เห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดแก่ผู้ตายย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตายมีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่าผู้ตายกล้าไปปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ